Read Around ครับคุณ
มาต่อกันในช่วงที่2นะคะของรายการ Read Aloud ค่ะ ไปลาดพร้าวและย่านพหลโยธินกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะไปลุยกันต่อค่ะ ที่ย่านเกษตรนวมินทร์ค่ะ
น้องหนุ่งหนิงขาย่านนี้นะคะก็มีร้านอร่อยอยู่หลายร้านทีเดียวแต่หนังสือเล่มนี้ค่ะอิ่มหลักร้อยอร่อยริมทางเนี่ยเขาพาเราไปชิมร้านข้าวผัดปูเมืองทองลองแล้วต้องติดใจค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ร้านข้าวผัดปูเมืองทองร้านนี้มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ไม่น้อยค่ะที่ร้านนี้ใครไปก็ต้องสั่งข้าวผัดปูสุกี้แห้งและกุ้งอบวุ้นเส้นข้าวผัดปูมีเอกลักษณ์ตรงที่เขาผัดแห้งไม่แฉะข้าวเป็นสีเหลืองผัดกับเนื้อปูส่วนก้ามอวบๆสดๆให้รสอร่อยจริงๆค่ะ ส่วนสุกี้แห้งมีทั้งสุกี้ไก่สุกี้ทะเลผัดจนแห้งและหอมกลิ่นเต้าหู้ยี้ไม่ต้องเติมน้ำจิ้มก็แซ่บได้ที่อยู่แล้วอย่างสุกี้แบบดั้งเดิมค่ะอ้ออีกเมนูที่อยากจะแนะนำก็คือกระเพาะปลาร้านนี้เขาปรุงได้หอมกลมกล่อมแบบไม่มีอะไรขาดและเกินชามละ35 บาทอร่อยขาดใจจริงๆค่ะ
ร้านนี้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของอร่อยมานานแล้วนะคะหนุ่งหนิงก็เคยได้ยินมาจากเพื่อนๆบ้างค่ะเนี่ยฟังแล้วก็อยากจะไปลองลิ้มชิมรสอยู่เหมือนกันค่ะแต่รู้สึกว่าจะอยู่ห่างไกลจากบ้านหนุ่งหนิงมากเลยค่ะพี่ย่อม
ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีแนะนำร้านอร่อยแถวบ้านน้องหนุ่งหนิงเอาไว้ด้วยนะเมื่อกี้พี่ยังเปิดเจออยู่เลย
อ๋อมีค่ะพี่ย่อมแถวศรีนครินทร์บางนาค่ะพี่หมูหวานเนี่ยเขาก็แนะนำอาหารเหลาไว้เลยนะคะแต่ว่าเป็นอาหารเหลารสเข็นค่ะ
ค่ะ
ร้านลุงโออาหารเหลารถเข็นขายอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์เยื้องกับห้างพาราไดซ์พาร์คเมนูขายดีคือก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ราดหน้าหมูและหมี่กระเฉดค่ะซึ่งลุงโอเขาจะนำเส้นหมี่ขาวไปผัดกับหัวไชโป๊พริกขี้หนูสวนกระเทียมกุ้งแห้งและกุ้งสดรสชาติจัดจ้านแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยล่ะค่ะโดยราดหน้าหมูนั้นหัวใจสำคัญคือเส้นต้องผัดมาหอมกรุ่นกลิ่นกระทะ ใครอยากรู้ว่าอร่อยแบบเหลาราคาแบบรถเข็นเป็นอย่างไรต้องแวะไปที่ร้านลุงโอค่ะร้านลุงโออยู่ในซอยศรีนครินทร์ 46 ข้างธนาคารกสิกรไทยค่ะ
โอ้โห น่าทานทุกเมนูเลยนะคะคุณน้องคะ
ใช่ค่ะพี่ย่อม ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านรถเข็นธรรมดาธรรมดา แต่ฝีมือของลุงโอเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะใครที่อยู่ย่านศรีนครินทร์บางนาก็สามารถแวะไปชิมกันได้ค่ะ
ค่ะ คราวนี้นะคะมาต่อกันที่เมนูสุดท้ายค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยแถวย่านสัมพันธวงศ์แต่จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ร้านคุณย่าอาหารไทยวัดไตรมิตรร้านนี้ก็ขายมานาน 50 ปี ร้านนี้มีเมนูมากมายหลายอย่าง ทั้งแกงเขียวหวานไก่ เขียวหวานลูกชิ้นปลากราย ซึ่งปลากรายที่นี่เขาทำเองค่ะ โดยมีเคล็ดลับคือเวลาโขลกจะใช้น้ำเกลือ เพื่อช่วยให้เนื้อปลาที่ตีออกมาเหนียวหนึบเคี้ยวอร่อย และเวลาปั้นลูกชิ้นน้ำต้องเดือดจัดตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นปลาจะเหม็นคาวทายาทเจ้าตำรับบอกว่าปลากรายล้วนๆเนื้อปลาอาจจะซุยต้องผสมปลายี่สกเข้าไปนิดหน่อยเช่นปลากราย1กิโลกรัมผสมปลายี่สก2ขีดก็จะช่วยให้ลูกชิ้นปลากรายอร่อยสมบูรณ์เมนูเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายเป็นที่ชื่นชอบมากจนแต่ละวันร้านคุณย่าต้องทำลูกชิ้นปลากราย 5-6 กิโลกรัมเลยทีเดียว แกงเขียวหวานเนื้อร้านนี้ก็อร่อยติดใจลูกค้าไม่แพ้กันค่ะ โดยเขามีสูตรเฉพาะคือจะใส่มะเขือเปราะที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์และแคลเซียม มีประโยชน์ต่อกระดูกและฟัน ส่วนเขียวหวานไก่จะใส่ยอดมะพร้าวสดใหม่กรุบกรอบ ส่วนแกงกะหรี่หมูนั้นคุณหม่อมเจ้าของร้านบอกว่ารสชาติเข้มข้นแบบไทยๆ รับรองได้ว่าไม่มีใครเหมือน รับประทานแกงกะหรี่หมูใส่มันฝรั่งกับขนมจีน เข้ากันดีอร่อยแบบไม่ต้องบอกใครค่ะ นอกจากข้าวแกงแล้วนะคะ ยังมีเมนู of the day ที่ต้องไปดูกันเองว่าวันไหนมีอะไรเป็นพิเศษค่ะ ร้านนี้ราคาประหยัดอิ่มท้องแบบอร่อยปากทุกคนค่ะ พี่เคยไปชิมนะคะน้องหนุ่งหนิงแกงร้านคุณย่าเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยเข้มข้นรสชาติแบบไทยจริงๆค่ะ
ค่ะ แหมพี่ย่อมขาน่าเสียดายจังเลยนะคะเรายังแนะนำร้านอาหารได้ไม่หมดเลยค่ะแต่ว่าเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วละค่ะแหมพี่ย่อมขาพรุ่งนี้เรากลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้กันต่อดีไหมคะเพราะยังมีอีกหลายร้านหลายเมนูเลยนะคะที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะคะ
ค่ะ คงไม่ได้หรอกค่ะน้องหนุ่งหนิงขาแหมพอพูดเรื่องของกินนะคะก็เมาส์กันเมามันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบเรื่องการกินนะคะก็พกหนังสือเล่มนี้ค่ะอิ่มหลักร้อยอร่อยริมทางนะคะไว้เป็นคู่มือในการท่องชิมทั่วกรุงเทพละกันค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมถ้าพี่ย่อมไม่ให้คุยต่อนะคะไว้คราวหน้านะคะหนูนิ้งจะหาหนังสือตะลุยชิมแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะ
แต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนและ Read Aloud ก็หมดลงแล้วค่ะพบกับหนังสือดีที่น่าอ่านได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ